สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่าน เพิ่งได้มาวันนี้นะครับสดๆร้อนๆนะครับท่านเป็นพระเศียรใหญ่นะครับเนี่ย เป็นพระเศียรใหญ่นะครับ ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านดูสิครับเป็นมัวหมองมัวมัวมองมองยังไงชอบคนครับท่านเพราะว่าเหรียญยังไม่ ผ่านการใช้เอ้ยเพราะเหรียญยังไม่ได้ทำการล้างครับมันก็เลยไม่สดใสอย่างที่ควรครับท่าน เมื่อกี้ก็พูดผิดไปรอบนึงแล้วครับนี่ครับ มันก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับท่านตัวหนังสืออาจจะบางไปนิดนึงครับท่านเพราะว่ายังไม่ทำการล้างมันก็เลยเห็นไม่ชัดเจนครับแต่ก็ยังเห็นชัดเจนอยู่นะครับถ้าสังเกตดู มันก็มีรอยนูนขึ้นมานิดๆหน่อยๆครับไม่มือเหมือนกับพระเศียรเล็กครับพระเศียรเล็กเนี่ย จะลอยนูนขึ้นมาแบบเต็มๆเลยนะครับท่านสำหรับตัวหนังสือครับไม่ว่าด้านหน้าหรือด้านหลังนะครับนี่ครับ เรามาดูครับว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่และที่สำคัญครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับท่านคีเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยนี้ครับเหรียญนี้นะครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก่อภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหมคมชัดเจ๋วมากนะครับท่านสุด สุดๆไปเลยครับคมสวยงามเจ๋งเป้งเลยครับท่านแบบนี้สุดยอดจริงนะครับท่าน หายากนะครับถ้าเจอแบบนี้จริงๆเนี่ย เป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบครับ ขอบเหลี่ยมนี่มันก็มีรอยบุบรอยบี้ปกติธรรมดาครับเพราะว่าเหรียญที่ผ่านการใช้มันยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วครับไม่ว่าเป็นปีพศไหนก็แล้วแต่จะมากจะน้อยก็แล้วแต่นะครับท่าน มันต้องมีอยู่แล้วครับสำหรับขอบ รอยบุบรอยบี้ตามขอบเหลี่ยมนะครับท่านยังไงสักวันนึงมันต้องหลุดมืออยู่แล้วครับจะไปกระแทกพื้นอีท่าไหนก็ไม่รู้ครับแบบนั้นครับ มาดูขอบเฟืองครับเป็นยังไงบ้างครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับ โอ้โหครับ สุดยอดครับท่าน นี่ครับขอบเฟืองของพระเศียรใหญ่จะเป็นลักษณะนี้แบบทุกแทบทุกเหรียญนะครับท่าน มันไม่มีรอยนูนอะไรมากมายครับก็เป็นแบบนี้ครับแต่สมมุติแบบมากครับแบบนี้ครับไม่มีรอยบุบรอยบี้เลยครับ ดูตรงกลางครับให้ผม ที่ผมพูดนี่คือตรงกลางนะครับท่านดูสิครับเนี่ย นี่ครับไม่มีรอยบุบรอยบี้เลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับ โอเคนะครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรนะครับท่าน นี่ครับด้านหลังครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบรลครับ สามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมานิดนึงนะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านดูสิครับเนี่ย จะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับท่านสำหรับ ผู้พิการทางสายตานะครับพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับท่านหรือสองห้าห้าหนึ่งนั่นแหละครับท่านดูสิครับ สองห้าห้าหนึ่งนะครับท่านเห็นชัดเจนนะครับ ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ย ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับต่ำลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาครับและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบินะครับ อีกจุดหนึ่งครับท่านดูสิครับเนี่ยแม่น้ำเจ้าพระยาจะล้นไม่ล้นแหล่อยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมครับเนี่ย จะล้นไม่ล้นแหล่ อยู่แล้วครับท่าน ไม่เหมือนพระเศียรเล็กนะครับเหมือนกับมีแนวกั้นอะไรไว้อย่างนั้นประมาณนั้นแหละครับท่านสำหรับเหรียญพระเศียรเล็กนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ สิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่นเหรียญนะครับท่าน สิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่นเหรียญนะครับท่าน ในระดับยนซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ หนึ่งร้อยบาทครับท่านหนึ่งร้อยพอดีพอดีนะครับขยับขึ้นมาจากข้อมูลเดิมแปดสิบบาทขยับขึ้นมาอีกยี่สิบบาทเลยนะครับ เป็นหนึ่งร้อยบาทพอดีพอดีนะครับท่าน สำหรับปีสองห้าห้าหนึ่งนี้นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านก็ใช้แล้วครับตกอยู่ที่เหรียญละ หนึ่ง สามสิบบาทถึงสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ